เอาละอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อคูณนะครับเป็นถ้าผม ไม่ผิดแล้วก็คงจะเรียกว่าเป็นพระปิดตา นะครับที่กล่องเขียนว่าเป็นรุ่นเอกลักษณ์ เจ้าคุณคูณ นะครับ วัดใหม่พิเรนทร์ 2537นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปก่อนสุดท้ายละจะหมด ซีรีส์ของหลวงพ่อคูณละ ที่ได้เอามา ลงคลิปกันนะครับ13 14 คลิป ข้างใน นะครับ โฟกัสหน่อย นะครับมีลงรักปิดทองหรือเปล่าหรืออะไรกันสีทองทองนะครับ รายละเอียดก็อย่างที่เห็น คงไม่ต้องส่อง เดี๋ยวค่อยส่องข้างหลังนะด้านหน้าก็ประมาณนี้เลย ข้างหลังก็ ด้านบนเนี่ยผมเห็นด้วยตาเปล่านะเขียนว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ข้างล่างก็เขียนว่าวัดบ้านไร่ ใช่ป่ะ เดี๋ยว ไม่ใช่อะ มองไม่เห็นว่ะ ไม่แน่ใจอะครับ โฟกัสดิ อันนี้หลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธด้านบนนะใช่ แต่ด้านล่างเนี่ย วัดบ้านไร่แหละ มันเหมือนชอช้างนะปลายปลายอ่ะ หรือใครมีไอเดียอะไรก็บอกมานะครับ เป็น ด้านหน้าเนี่ย เป็นหลวงพ่อปิดตา เอ้ยไม่ใช่พระปิดตา นะครับ ที่กล่องเขียนว่าปี 2537 วัดใหม่พิเรนทร์ นะครับ รุ่นเอกลักษณ์เจ้าคุณคูณ นะครับสมมติว่าหลวงพ่อคูณ อันนี้เนี่ยน่าจะออกมาจากวัดใหม่พิเรนทร์ปี 37 ชื่อรุ่นเอกลักษณ์ เจ้าคุณคูณ ตามนี้เลย นะครับ ใครมีเหมือนกัน รู้ที่มาที่ไปก็มาเล่าให้ฟังกันนะครับใน คอมเมนต์ขอบคุณมากครับเท่านี้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ